สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้นะฮะ เรามาอยู่กับ Bumper to Bumper ค่ะ เรียกว่าเป็นเทปพิเศษจริงๆ เรามาอยู่ในบรรยากาศ ของการทดสอบแท้ง300 รุ่นใหม่ เย้ หลังจากที่เปิดตัวมา ในเพียงไม่นานนี้เรียกว่าเป็นกระแสนะฮะ เป็นรถยนต์ ที่ต้องพูดถึงกันเลย เพราะว่าเจ้ารถยนต์สายลุยไฮบริดสุดหรูคันนี้ฮะเขาทำราคามาที่ค่อนข้างจะว้าวมาก ว้าวทั้งคนไทยนะ แล้วคนทำราคาเอง เพราะว่าคนทำราคาเนี่ยเขาบอกว่า ราคาเนี้ยเหมาะสมที่ขายบ้านเราแล้ว แล้วเขามีคำอธิบายด้วยว่าทำไมราคามันถึงเป็นราคานี้ ส่วนคนไทยนะครับที่ เฝ้ารอรถรุ่นนี้แล้วก็บอกว่าอุ้ยราคาที่เปิดตัวมามันแพงไปหรือเปล่า ฉันไปดูที่จีนมานะที่ออสเตรเลียมันถูกกว่านี้นี่นะเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นคลิปนี้มีคำตอบนะ นอกจากนั้นนะ เราจะพาเจ้าแท้ง300ที่อยู่ด้านหลังผมเนี้ยทั้งหมดเลย วันนี้เราจะไปลุยในโหมดของออฟโรดขับเคลื่อน4ล้อแบบหนักๆเลย ไปดูกันว่าไอ้เจ้ารถออฟโรดสายลุย รุ่นนี้ที่เขาบอกว่าเป็นของเล่นคนรวยเนี่ยเป็นรถสไตล์แฟชั่นแบบออฟโรดอ่ะมันลุยได้จริงหรือเปล่าฮะ เดี๋ยวไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับผม ถึงเป็นที่เรียบร้อยครับ เราอยู่ในบรรยากาศของเขายายเที่ยงครับผม เราเดินทางฮะจากกรุงเทพที่โชว์รูม Great Wall Motor ครับที่ธัญบุรีนะครับ วันนี้เรามากันเป็นขบวนนะครับ จัดรถมาเป็น 5-6 คันเลยนะครับ จุดประสงค์อย่างที่บอกไปจะมาลองในแบบออฟโรดนะฮะ ตรงนี้ก็มีเจ้าแท้ง 301 คัน จัด display ไว้ให้ดูว่าเวลาเขามาบรรยากาศแบบเนี้ยเขาต้องแต่งตัวแต่งหน้าทาปากมันยังไงนะ ของเดิมที่ว่าดูสวยอยู่แล้วนี่ติดเต็นท์ใส่อะไรเข้าไปดูสวยกว่าเดิมอีกฮะอย่างที่ทราบกันดีว่ารถรุ่นนี้ มีขายในไทย 2 รุ่นนะ เริ่มที่ Pro แล้วก็ Ultra วันนี้นะฮะเราจะมาดูในส่วนของรุ่น Ultra แล้วกันนะฮะตัว 1,799,000 บาทนะครับผม เพราะว่าเรื่องของออปชันต่างๆ ตัวนี้ครบที่สุดนะครับผม คนที่ซื้อรุ่น Pro ไม่ต้องน้อยใจ ตัวนั้นตัดฟังก์ชันนะฮะหลายๆอย่างออกไปเพื่อทำราคาได้คุ้มค่าที่สุด แต่วันนี้เรามาดูตัว 1799 นะฮะตัวนี้ต้องบอกว่าอย่างที่ทราบกันดีเรารีวิวกันไปแล้ว ดูรายละเอียดไปแล้วจุดประสงค์หลักในวันนี้คือการทดสอบ แต่ผมจะ recap สั้นๆแล้วกัน เขานั้นเป็นรถต้องบอกว่าเป็น SUV นะ หน้าตาดูดีมาจากเมืองจีนนะครับผม คันนี้นะครับเรียกว่าดีไซน์ออกมาให้มันดู modern มีความทันสมัยแต่ว่ายังมีเรื่องของ การออกแบบที่ค่อนข้างที่จะทำออกมาให้มันถูกใจคนรุ่นใหม่ แล้วก็คนที่ชอบชื่นชอบเรื่องของรถที่มีกลิ่นอายอย่างเส้นสายสมัยของเป็นไม่ว่าจะเป็นจี๊ปก็ดี หรือว่าทรงที่เป็นแนวแบบซูกิเรานึกออกใช่ไหมภาพแบบรถลุยๆ มันจะมีกลิ่นอายพวกนั้นในรถคันนี้ แต่ว่าเรื่องของมิติรถอะไรต่างๆ ทางจีนเขาก็ทำมาใหญ่โตดี อย่างที่บอกหน้าตาเขาดูดีหมดอยู่แล้วนะฮะ เรื่องของเส้นสายต่างๆ เทคโนโลยีไฟหน้าไฟท้ายเซ็นเซอร์ต่างๆ อันนี้วันนี้เราไม่มาพูดถึงกัน เซ็นเซอร์ด้านหน้า 6 จุด ด้านหลัง 6 จุดมีให้ กล้องรอบคันอะไรต่างๆ มีให้ ระบบช่วยเหลือออฟโรดต่างๆ ใส่มาอย่างแน่นแต่แถวผมตอบปัญหาเมื่อกี้ก่อน หลายคนว่าถามว่า1.7 ล้าน แพงไปไหม ในไทย ที่มาที่ไปอย่างนี้ฮะ ทาง GWM อธิบายว่า ตอนที่เขาทำตลาดที่จีนอะ volume เขาเยอะ พอมันเยอะมันไง มันก็ทำให้ของเขาถูกนะครับพอของเขาถูกเนี่ยเขาก็ขายดีด้วย ขายเป็นแสนๆคันในจีนทำให้ราคาเขาถูกมากนะครับ จากนั้นน่ะเขาก็ไปทำตลาดที่ฝั่งออสเตรเลีย ฝั่งนั้นเองก็นำเข้ารถจากจีน ซึ่งราคาต้องบอกว่าถูกอยู่แล้วนะ แล้วพอเขาขายได้เยอะปริมาณเยอะๆ มันก็ยิ่งทำราคาได้ดีที่สำคัญ สิทธิเรื่องของการค้าเสรีเรื่องของภาษีต่างๆเขา0%ราคาก็เลยถูกเหมือนกัน พอมาถึงไทย อ้าว ทำไมฉันไม่ได้0%อย่างนั้นไม่ได้ เพราะว่ามันเกิดอะไรขึ้น คันนี้กำหนดว่าต้องประกอบในประเทศไทย พอประกอบในประเทศไทยมันคือนับหนึ่งเลยทุกคน นับหนึ่งยังไง ลงทุนเรื่อง ฐานการผลิต เทคโนโลยีต่างๆ ที่เอามาลงจำนวน volume ยังไม่ได้เพราะเพิ่งเปิดตัวหลายอย่างยังแพงโดยเฉพาะการติดต่อนะครับ partner นะครับ tier 1 tier 2หา part ต่างๆ มาประกอบเป็นรถคันนี้ในประเทศไทยเนี่ยโอ้โหกว่าจะถึง 30-40%มันคงยังต้องใช้เวลาทำให้ราคาณวันนี้อยู่ที่เท่านี้ 1799 เข้าใจตรงกันนะ ไม่ใช่ว่าเอ้ยเกตวอลไปทำตลาดที่อื่นขายถูกมาขายไทยแพงไม่ใช่อย่างนั้นนะ ทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปแบบนี้นั่นเองครับผม เอาละสิ่งที่เราจะต้องโฟกัสกันในวันนี้ก็คือเรื่องของ ขุมพลังไฮบริดนะครับ เป็นเบนซินไฮบริดเทอร์โบนะครับ ในคันนี้สเปค 2.0 นะ ซึ่งทบทวนกันเล็กน้อยแล้วกันนะฮะ เครื่องยนต์ตัวเปล่าๆเขาเนี่ย บวกกับพลังเทอร์โบเนี่ยเขามีพละกำลังอยู่นะครับ 244 แรงม้าฮะ บวกกับแรงบิดนะครับ อีก 380 นิวตันเมตร ซึ่งก็มีกำลังเยอะอยู่ แต่ปรากฏว่าเขามีเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้าฮะแบตเตอรี่เข้ามาช่วยขับเคลื่อน ในส่วนนี้เองเขามีกำลังเพิ่มอีก 106 แรงม้า ในส่วนแรงบิดเนี่ยเขาได้มาอีกนะครับ 268 นิวตันเมตรนะครับ อันนี้ผมรวมแบบเร็วๆนะ เมื่อรวมทั้ง 2 อย่างแล้วกันนะ ผลรวมของมันนะรวมแล้วมันเป็นถึง 350 แรงม้าฮะแรงบิด 616 นิวตันเมตรทุกคนคิดไปตามมันเยอะมากนะครับแต่ทั้งนี้คอนเซปต์ของรถคันนี้มันยังเป็นภาพลักษณ์ของออฟโรดในเมืองออฟโรดในเมืองเป็นไงคือฉันอยากมีรถแบบนี้มี character แบบนี้ในวันทำนาวันหยุดฉันขับรถแบบนี้ไปเที่ยวฉันถ่ายรูปสวยเอางี้ดีกว่าอยากให้ลุยก็ลุยได้แต่คงไม่บ่อยนะครับแต่มีฟังก์ชันมาให้ใช้เหมือนรถขับเคลื่อน4ล้อปกติทั่วไปเลยแถมทุกอย่างเป็นระบบอัตโนมัติควบคุมด้วยไฟฟ้าง่ายมากๆเพียงแค่คุณขับกดปุ่มรถมันก็จะไปของมันเองแถมทัศนวิสัยเรื่องกล้องเซ็นเซอร์ต่างๆมีให้ครบๆส่วนเรื่องของคำว่าไฮบริดมันก็มีอยู่2แบบในตลาดส่วนใหญ่คนก็จะมองในเรื่องของความประหยัดแต่ในช่วงแรกๆเรายังจำกันได้ไหมไฮบริดในช่วงแรกมันเป็นเรื่องของอะไรการเสริมแรง คันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นฮะเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้าที่อยู่ในแท้ง300คันนี้นะครับหน้าที่ของเขาคือการเสริมแรงพารถคันใหญ่ๆหนักหลายตันแบบเนี้ยขับเคลื่อนไปข้างหน้านะให้มันมีความคล่องตัวแล้วก็มีความประหยัดสักเล็กน้อยเข้ามาช่วยนะครับดังนั้นนะฮะถ้าคุณจะถามหาเรื่องของความประหยัดในรถ คันบึกๆแบบนี้ มันยากนะครับแล้วว่าบล็อกเครื่องเองก็ 2.0 ลิตรเทอร์โบนะครับแต่ว่าแน่นอน มันไม่ได้ขับ แบบขี้เหร่เลย บล็อกนี้บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าขับสนุกเมื่อกี้เราขับก่อนจะมาถึงทางเนี้ยเป็นทาง on-road ถนนดำเราลองเล่นมาเรื่อยๆโอ้โห มีทั้งเรื่องของความคล่องตัวนะครับอัตราเร่ง ก็ดีนะครับผมแรงบิดนะครับที่ส่งไปยังล้อแต่ละล้อเนี่ยโอ้โหเรียกว่า มันไม่ได้ถึงกับจัดจ้านหลังติดเบาะแต่มันช่วยให้คุณเนี่ยเร่งแซงได้อย่างมั่นใจนะครับน้ำหนักเบรกอะไรก็ดี โดยเฉพาะเมื่อคุณนี่ขับ ความเร็วสูงเนี่ยน้ำหนักเบรกก็มีส่วนช่วยน้ำหนักพวงมาลัยก็แปรผันปรับได้ตามชอบอย่างผมเลือกที่จะปรับแบบเบาขับสบายๆรถคันใหญ่ๆนะครับทัศนวิสัยดีๆขับเลี้ยวคล่องตัวบางคนก็อาจจะขอสปอร์ตหน่อยให้หนักขึ้นแต่ละโหมดมีความรู้สึกที่แตกต่างกันเห็นได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะในวันนี้เมื่อกี้ลองไปแล้วซึ่งก็ต้องบอกอย่างนี้เลยว่า อัตราสิ้นเปลืองมันก็บนจอเนี่ยตอนออกมาจากกรุงเทพเนี่ยเติมน้ำมันเต็มเลย E20 มันขึ้นว่าฉันวิ่งได้840 กิโลเมตรนะครับ แต่ว่าต้องบอกอย่างนี้ถังน้ำมันมันใหญ่อะใหญ่ระดับ2เท่าเกือบ80 ลิตรคิดสภาพตาม80 ลิตรคุณเติมน้ำมันเท่าไหร่อ่ะ 2,800 2,900 เยอะนะเพราะฉะนั้นกว่าจะลดขีดหนึ่งเนี่ยนานมากๆนะครับผมซึ่งจากกรุงเทพมาเขาใหญ่ก็100กว่าโล แต่ว่าระยะที่มันให้เราดูอ่ะมันลดไปเร็วจาก800 700มาถึงเนี้ยก็เหลือ600กว่าระยะทางที่วิ่งได้เหลือ600กว่าโลนะเดี๋ยวก็มาดูกันยาวๆว่ามันจะลดลงไปได้เท่าไหร่ซึ่งช่วงเร่งแซงอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราใช้คันเร่งเขาอะไรเงี้ยมันก็จะกินน้ำมันขึ้นเป็นเท่าตัวเลย ผมก็เลยแนะนำว่าถ้าใครใช้รถรุ่นนี้นะ บนทาง ดำๆแบบเมื่อกี้ทางดำๆในเมือง คุณควรจะเลือกใช้โหมดประหยัดที่เป็นขับเคลื่อน2ล้อ มันจะประหยัดลงไปครึ่งหนึ่งเลย ถ้าลองขับเคลื่อนในแบบ4ล้อที่เป็นแบบว่า all wheel drive มันจะเฉลี่ยของเขาเองมันไม่ได้เป็น part time นะ โอ้โห อัตราสิ้นเปลืองมันจะขึ้นมาอีกเท่าตัวโอ้โหเรียกว่าใจหายหมุนกลับกันแทบไม่ทันทีเดียวนะครับ แต่ว่าสาระวันนี้จริงๆก็คืออยู่ที่ระบบ terrain ต่างๆ ที่เขามีให้ถึง 7 โหมด ไม่ว่าจะเป็นนะครับโหมดสปอร์ตประหยัด อันนี้เราไม่พูดถึงกันแล้ว วันนี้จะมาพูดถึงในเรื่องโหมดต่างๆ ที่เรื่องของการลื่นไถล traction การทำหน้าที่ของเขา ระบบกล้องนะครับที่เป็น ที่ช่วยเวลาเราขับขี่ทางออฟโรดในมุมที่เรามองไม่เห็นมันมีกล้องแบบไหนมั่งระบบ tank turn ได้ยินมา2รอบแล้ว เฮ้ยเขาบอกเขาช่วยเลี้ยวในช่วง four low เนี่ยมันจะเลี้ยวได้แคบ จริงหรือเปล่า แล้วคันนี้จะขับในทางออฟโรดได้จริงไหมเดี๋ยวไปดูกันครับผม และอาวุธนะคะในทางออฟโรดที่จะมีวันนี้นะ รุ่น Pro เริ่มที่ High Terrain นะฮะตัวนี้เป็น All Terrain แบบนี้นะครับ ก็ได้ยางที่ลุยในสภาพออฟโรดได้ดีขึ้นนะครับ เปิดเข้ามาปุ๊บระบบอาวุธเขาอยู่ไหนนะฮะอาวุธที่มีให้เขามี diff lock ด้วย มี diff lock หน้ามี diff lock หลังนะครับ ที่ต้องใช้นะ อันนี้ปุ่มเรื่องของกล้องที่เราต้องใช้ Tank turn นี่ช่วยให้เลี้ยวแคบในช่วงขับเคลื่อนสี่ล้อ อยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็น ระบบ All Wheel Drive หรือ Four Low เลือกได้นะมาดูตรงนี้ เมื่อกี้ผมบอกไปแล้ว Eco Mode ผมปรับตรงนี้แหละ นะ แล้วก็3โหมดเนี่ยเห็นไหม Sand Mode โคลน หิมะเนี่ยเรามาเลือกตรงนี้ เดี๋ยวเราจะได้ใช้พวกนี้กันทั้งหมดเลย แล้วก็ในเรื่องของหน้าจอเกี่ยวกับ มันเป็นรายงานเรื่องของระบบออฟโรดอ่ะอย่างเช่น องศาการเลี้ยวมุมกล้องต่างๆ หลาย ๆ อย่างที่ต้องใช้มันรายงานบนหน้าจอนี้เนี่ยครับคือรุ่น Ultra เห็นไหม จะมีปุ่มเพิ่มขึ้นมาตรงนี้นี่ diff หน้า diff หลัง อยู่ตรงนี้ใช้งานอย่างง่ายเนาะ นี่ก็จะเป็นหน้าจอโหมด ออฟโรดนะครับ ก็จะดูเรื่องการทำงาน มีดูว่าล็อกเฟืองท้ายหน้าเฟืองท้ายหลัง มีบอกฮะมีบอกองศาทิศทาง มุมกระดก มุมโคลง ความกดอากาศความสูงมีบอกหมดเลย ค่าลมยางนะครับ มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมพาไปดู กันต่อนะครับ ทั้งหมดนี้คืออาวุธที่เราจะใช้กัน ไปดูกันว่าตัวรถจะช่วยได้มากแค่ไหนครับผม นอกจากนี้นะฮะในเรื่องของอาวุธในเชิงออฟโรด ในด้านกายภาพแล้วกัน เมื่อกี้ผมยังไม่ได้พูดถึงฮะ เรามาดูเรื่องของมุมการไต่กันบ้างแล้วกัน อย่างเรื่องของ ground clearance เนี่ยค่อนข้างสูงนะ สามารถลุยได้ดีทีเดียวนะฮะในส่วนของซุ้มล้ออะไรต่างๆ ก็ออกแบบมาให้คุณลุยได้ง่ายนะครับ ที่สำคัญแต่ละอย่างที่ออกแบบมาใช้งานได้จริงนะ อย่างบันไดข้างเราขึ้นไปเหยียบเนี่ย ขึ้นไปได้เลยนะฮะ ตรงไหนที่มีที่จับมีราวให้โหนทำได้กันชนหน้าหลัง fender ใหญ่ๆแบบนี้ นอกจากเรื่องของความแข็งแรงแล้ว ขึ้นไปนั่งขึ้นไปยืนได้หมดจริงๆฮะ แต่อยากให้ดูตรงนี้ angle ด้านหน้า นะครับ มุมไต่ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเขาให้ในองศาที่ดีมากก็คือคล้ายๆกับ ตัว Wrangler เลยอะ่ะก็คือสามารถลุยในทางชันนะฮะที่เป็นเราจำเป็นจะต้องใช้มุมองศาเนี้ยมันจะลุยและไปได้ง่ายกว่ารถทั่วไปนะ นอกจากนี้ฮะในส่วนของกำลังของเครื่องยนต์เนี่ยอย่างที่บอกเขาเป็นขับเคลื่อน4ล้อใช่ไหม มันไม่ได้แบ่งแบบ 50-50 ตลอดเวลานะ มันจะมีการถ่ายเท น้ำหนักนะฮะตามสภาพของถนนด้วยทุกอย่างเนี่ยสมองกลเขาคิดให้หมดเลยฮะอย่างเช่นในโหมด four low ของเขาเนี่ย นะครับมันก็จะมีเรื่องของ ออฟโรดคอร์สต่างๆเนี่ยมันก็ทำการกระจายเรื่องของ ระบบขับเคลื่อนต่างๆ ให้อัตโนมัติเอง รวมทั้งเรื่องของการ balance ทั้งอัตราเร่งแล้วก็เบรก ในโหมดออฟโรดด้วยนะ ที่สำคัญเนี่ยในเรื่องของระบบ safety เอ๊ะใช้ในเรื่องของเยอะจริงๆ อ่ะนี่มาดูกัน เห็นไหมดูดีไซน์ angle นะครับ ล้อไซส์ใหญ่ๆแบบนี้ยางเป็น Continental นะ นี่ วันนี้ที่เราจะใช้กันเป็นยางชุดนี้นะคะ นี่เห็นไหม ตัวนี้ แข็งแรงนะครับ เนี่ยผมขึ้นไปเหยียบยืนถ่ายรูปมาหลายทีแล้ว ในส่วนที่มันจะต้องเปื้อนเป็นรอย เป็นวัสดุที่กันเรื่องพวกนี้มาแล้วแข็งแรงทนทานใช้งานได้นาน ในมุมด้านหลังนี่เป็นไง เนี่ยที่บอกว่ามันสั้นพอมันสั้นอย่างเงี้ยเวลาเราไต่สูงๆเนี่ยกันชนหลังไม่ติดไม่หมดกังวลเลย เซ็นเซอร์6จุด 1 2 3 4 5 6นี่ให้ กล้อง พลึบภาพมากันเพียบๆเลย ระหว่างนี้เรากำลังรอ ที่จะขับเข้าไปเผชิญอุปสรรคด้านในฮะ รอเขาจัดขบวนสักเล็กน้อย เดี๋ยว ไปดูกัน มันจะมันขนาดไหน ก็ช่วงออฟโรดต้องบอกว่าโอ้โหสนุกสนานมากๆนะฮะสภาพเส้นทางเนี่ยเป็นดินนะฝนตกลงมาเป็นดินหนังหมูเลยแล้วก็หนักไปซะทางเป็นทางหินเยอะหินแบบว่าเลียบเขานะฮะข้างซ้ายเป็นผาทางขวาเป็นหินแหลมแทงออกมาให้เราได้หลบหักหลบหักไต ใช้โหมดต่างๆโอ้โหแต่เรียกว่าระบบขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้ใช้งานง่ายมากง่ายสุดๆเลยเราก็แค่ควบคุมพวงมาลัยไปอย่างเดียวเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเราก็ลองขับเคลื่อนแบบ four low นะครับขับมาง่ายเลยนะครับพอจากนี้ก็จะเกิดสถานการณ์ต่างๆเราก็ลองใช้โหมดต่างๆดูแล้วนะครับโดยเฉพาะเรื่องของโหมดกล้องต่างๆเนี่ยที่ช่วยงานเราได้ดีมากให้เห็นมุมต่างๆที่เรามองยากเนี่ยไม่ต้องลงไปเลยเราก็มองในรถนี้นะครับ แล้วก็เราลองในเรื่องของโหมด Off Road Cruise Control ด้วย มันคือโหมดที่แบบว่าขับตามกันไปเลยในป่าจ้าฉันไม่ต้องควบคุมอะไรเลยขับแต่พวงมาลัยบังคับแต่พวงมาลัย จะได้มีสมาธิ
ขออภัยอีกครั้ง
นะแล้วก็ อย่าไปดูวิวเยอะคนขับออฟโรดอ่ะพอใช้อะไรนะ off-road cruise control มันเพลินนะเราก็หันไปดูนู่นดูนี่โอ้ยตายแล้วจ้าฉันลืมดูทางอะไรอย่างเงี้ยอ่ะตอนนี้เราก็ไปกันต่อแล้วฮะรอบนี้นะครับตอนนี้เราก็อยู่โหมด four low ครับทุกคนแล้วก็ใช้ off-road cruise control ไปด้วยนะฮะเราก็ดูภาพกันไปนะครับ ก็มีเสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นมานิดนึงนะสภาพเส้นทางสนุกสนานนะฮะวันนี้ก็ทดสอบจริงฮะขับจริงลุยกันจริงๆเลยนะทางมีช่วงแบบว่าเป็นเนินสลับหลุมสลับนะแต่หนักไปในทางนี่เนี่ยอย่างที่บอกหนังหมูนะมีหินคมเยอะทีเดียว โชคดีด้วยที่นอกจากระบบที่ดีแล้วเนี่ยทำให้ขับง่ายเลยคือถ้าคนไม่มีทักษะออฟโรดนะมาขับคันนี้เพียงแค่เรียนรู้แล้วก็ทำตามนะครับทำความเข้าใจว่าแต่ละสถานการณ์มันใช้ยังไงเนี่ยคุณขับเข้าป่าเริ่มต้นเนี่ยทางประมาณนี้ไปได้สบายๆเลยเหมือนมีผู้เชี่ยวชาญนั่งไปกับคุณเลยเพียงแค่รู้ว่าปุ่มไหนจะต้องทำอะไรแค่นั้นเองนะครับอย่างที่บอกโอเคพูดถึงโหมด four low ของคันนี้มันเป็นขับเคลื่อน4 ล้อใช่ไหม มันก็มี หลายๆคนถามเอาแล้วฉันตอนขับมาพี่ใช้อะไรผมใช้โหมดขับเคลื่อน2ล้อครับโหมดขับเคลื่อน2ล้อตอนถนนดำปกติเนี่ยมันอยู่ในโหมดของ Eco หรือว่าโหมดประหยัดนั่นแหละตรงนั้นนะช่วยให้คุณประหยัดน้ำมันมากกว่าครึ่งเลยส่วนพอมันเป็น four low ที่มี traction ต่างๆเนี่ยควบคุมไม่ว่าจะเป็นทางหินทางทรายทางลื่นหิมะอะไรพวกนี้ มันจะช่วยปรับในเรื่องของเกียร์นะไม่ว่าจะเป็นเกียร์เนี่ย ก็คือเราใช้เกียร์รอบต่ำใช่ไหมแต่ว่าเราต้องการแรงบิดไงแต่ละโหมดมันก็จะเซตมา ไม่เหมือนกันบางโหมดก็จะเป็นเกียร์ที่สูงขึ้นแรงบิดน้อยกว่าอะไรเงี้ยขึ้นอยู่กับสภาพภูมิประเทศนะความต้องการใช้กำลัง traction ในแต่ละล้อนะฮะ ระบบสมองกลต่างๆในรถเนี่ยเขาก็จะควบคุมให้เราแทบหมดเลย เราก็ขับไปสนุก ต้องบอกว่าทางวันนี้ฮะทั้ง300จัดมาให้ฮะเรียกว่าโอ้โห สนุกจริงๆฮะได้ ลองขับกันแบบนี้นะเรียกว่ารีดสมรรถนะเลยของรถยนต์ที่เขาบอกว่าเป็นรถออฟโรดแบบหรูหราใช้ในเมืองแต่ฉันสามารถลุยได้จริงใช้งานนี่เหมือนกระบะขับเคลื่อนสี่ล้ออ่ะคือหลายๆคนมักเอาไปเทียบนะว่ารถแบบนี้มันจะสู้ PPV เข้าป่าหรือว่ากระบะเข้าป่ามันจะแข็งแรงทนทานไหมเขาบอกว่า Great Wall Motor บอกว่าฉันใช้เทคโนโลยีที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็มีความทนทานมีความแข็งแรงลุยได้จริงไม่ไก่กานะเว้ยเฮ้ย ทางเริ่มเป็นหินแล้วเห็นไหมมันมีหินเราก็ต้องดูรถคันใหญ่ก็จริงแต่ว่า ทัศนวิสัยค่อนข้างดีแถมยังมีกล้องมีเซ็นเซอร์รอบคันมาช่วย เหมือนเรามีคนช่วยดูเลยอ่ะมีช่วยดูสี่ด้านเลยนะครับก็ทำให้ขับ ในทางแบบนี้ขับเพลิดเพลินนะขับสนุกนะ ระหว่างทางก็จะมีเสียงเซ็นเซอร์ เตือนบ้างอะไรบ้างนะเพราะเราอยู่ในโหมดของ Cruise Control นะครับถ้าเราตัดโหมดนี้ออกไปมันก็จะไม่มีเสียงอะไรแล้วก็เหมือนขับธรรมดาปกตินะครับแต่ตอนนี้สตาฟทีมงานก็บอกว่า พี่เล่นเลยครับโหมด Off-road Cruise Control สะดวกมากจริงลองใช้ดูซึ่งขั้นตอนการเข้าเกียร์หรือเข้าโหมดต่างๆนะอย่างที่บอกว่าเขามี diff lock ด้วยมีให้เลือกด้วยทั้ง diff หน้า diff หลังขึ้นอยู่คุณเลือกใช้งานเลยว่าอยากจะขึ้นจากแบบว่าลุยน้ำมาขึ้นริมตลิ่งเงี้ยใส่ diff lock ซะหรือเจออุปสรรคหนักๆนะต้องการ กำลังจริงบางทีล้อมันโดนกดไงแล้วมันปั่นไม่ออกอะไรเงี้ย diff lock ก็มาช่วยได้เนาะอะไรเงี้ยก็เลือกใช้ได้แต่ต้องทำความเข้าใจก่อน และด้วยอย่างที่มิติรถต่างๆนะมุม angle ด้านหน้านะหรือว่าเรื่องมุมชันด้านหน้าด้านหลังอะไรพวกเนี้ย มันสั้นนะครับมันก็ทำให้ฝ่าฟันเรื่องของอุปสรรคได้ง่ายด้วย นะถ้าเป็นรถที่หน้ามันยาวๆหน่อยอะไรเงี้ยบางทีเราก็อาจจะมีกันชนหลุดไปแล้วบ้างก็ได้นะครับผม นอกจากนี้ฮะความสะดวกสบายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบส่งกำลังก็ดีทางลาดชันแบบนี้ฮะ โอ้โห walking speed engine brake ฮะไปได้แบบเนียนๆนะไม่ทำให้คนขับขี่เนี่ยตกใจเลยมันลงไปเรื่อยๆ smooth มากๆเลยนะฮะ ด้านหน้าเราเริ่มเห็นแสงแดดแล้วนะฮะแต่สภาพเส้นทาง มีโคลนด้วยมีหนังงูด้วยแต่ไม่เละมากฮะเพราะว่าพื้นดินด้านล่างยังดูแน่นอยู่นะครับตรงนี้ก็สามารถผ่านไปได้แบบ สบายๆเลย เรายังอยู่กันที่เขายายเที่ยงเนาะเราไม่ได้ออกไปไหนนะครับผมโอ้โหนี่มีหลุมลึกด้านหน้าด้วยคือทางดีอะเราไม่ลงไปหรอก <laughs> ทุกคนอันไหนมันเป็นหลุมหรือไม่ใช่ลายเขาวิ่งอะเราพยายามจะลงไปดูเนาะ เฮ้ยมันผ่านไปง่ายมากเลยอะ เนี่ยรถมันตอนนี้อาการมันก็เขาเรียกว่าอะไรอะดิ้น สายไปสายมาเราไม่ต้องทำอะไรนะเราเดินคันเร่งของเราคงที่เลยฮะไม่ต้องชะลอหรือว่าอะไรฮะไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบเร่งนะฮะตามขบวนไปนะฮะ มาถึงตรงนี้นะฮะเขาอยากให้เราลอง ในส่วนของโหมด Tank Turn ฮะที่บอกว่ามันจะช่วย ให้เราเลี้ยวในโหมด four low เนี่ยให้ได้แคบขึ้น นะครับก็ เข้าคิวกันมาทีละคันเนาะเราจะลองกลับรถ ตรงต้นไม้ตรงนี้นะครับด้วยวงเลี้ยวที่แคบมากแคบกว่าปกตินะครับตัวโหมดนี้ก็จะเข้ามาช่วยนะครับเสริมตรงนี้นะครับ ก็วิธีการเราก็กด Tank Turn ฮะเอามันมีปุ่มอยู่ตรงข้างๆคันเกียร์เนาะ เราก็กดเข้าไปให้ระบบเขา activate นะครับแล้วก็ พอเข้าโหมดเรียบร้อยนะฮะเราก็จะทำการเลี้ยวนะฮะกลับรถมาตรงนี้นะฮะซึ่งเขาบอกว่าถ้าปกติเนี่ยไม่ได้ใช้โหมดนี้เนี่ยตรงนี้มันจะเลี้ยวไม่พ้นนะ เอาละถึงคิวเราเรียบร้อยนะฮะเมื่อสักครู่นะทีมงานบอกให้เราเข้าโหมด four low นะฮะอยู่ที่โหมด Cruise Control ของออฟโรดนะฮะแล้วกดโหมด Tank Turn 3อย่างเลยนะ ไปถึงตรงนี้ก่อนนะครับผม ปึ๊บ
ปุ๊บถ้าไฟขึ้นปุ๊บมันคือทำงานแล้ว
อ่าฮะ
โอเคให้เราเติม
แล้วก็ดังตึดึง
ถูกต้อง
แล้วเราก็ไปได้เลย
ไปได้เลยครับแล้วมันจะล็อกเดี๋ยวนะ เติมอีกหน่อยครับมันล็อกแล้วเติมไปเลยครับไปเลยครับไปเลยไปเลย
จริงเหรอ
ไปเลยเลยครับเลย
โอ้โห ทุกคน
อย่าไหมโอเคไหม
มันเหมือน drift เลยนะครับเหมือนเราขับรถ drift ท้ายปัดอ้อมต้นไม้มาพอดีเป๊ะอย่างเป๊ะต้องบอกตรงนี้อ๋อเกือบลืมพูดไปครับ หลายๆคนถามเข้ามาว่าอ้าวแล้ว character ของช่วงล่าง Tank 300 เป็นยังไง character ของเขาจริงๆเขาคือ SUV Hybrid ในแบบออฟโรดครับ ถ้าเราดูจาก มิติตัวรถค่อนข้างใหญ่นะฮะแล้วก็มีน้ำหนักตัวรถมากกว่า 2 ตันเลยทีเดียว ดังนั้นฮะช่วงล่างของเจ้าคันนี้จึงถูกออกแบบมานะ setting มาให้แบบมีความมั่นใจมีความสปอร์ตคือไม่ได้นุ่มเกินไปแล้วก็ไม่ได้แข็งเกินไป เวลาเราเป็นผู้ขับขี่เนี่ยค่อนข้างที่จะมั่นใจได้ดีเวลาเร่งแซงหรือว่าเวลาเราขับที่ต้องการใช้ความเร็วมีการเปลี่ยนเลนกระทันหันช่วงล่างคันนี้ต้องบอกว่าเอาอยู่ให้ความเป็นสปอร์ตเล็กน้อยช่วยให้ผู้ขับขี่นั้นขับได้อย่างสนุกเลยครับแต่กลับกันฮะในขณะที่เราเป็นผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยแม้พื้นที่ในตัวรถเนี่ยจะมีความกว้างขวางมีความสะดวกสบายก็จริงนะครับช่วงล่างแบบที่เซตมาให้แบบที่บอกเมื่อกี้นะฮะพอเรานั่งด้านหลังเราจะรู้สึกถึงความตึงตังเข้ามามีอาการรู้สึกว่ามันแข็งกว่าด้านหน้าเล็กน้อยเข้ามามันอาจจะทำให้คุณเวลาเดินทางไกลๆเนี่ยไม่รู้สึกสบายตัวเท่าไหร่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะการ set character ของเขาจริงๆช่วงล่างทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยมันกลับทำได้ดีในทางออฟโรดอย่างทางในวันนี้เนี่ยมันมีทั้งทางหินแล้วก็ทางดินนะฮะมันต้องปีนต้องไต่ช่วงล่างที่เซตมาทั้งหมดที่บอกว่า firm นั้นมีความตึงตังเล็กน้อยนั้นมันกลับทำได้ดีมันขับผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้อย่างง่ายดายนะครับให้ความรู้สึกเหมือนเราขับอยู่บนถนนเรียบๆธรรมดาเลยทีเดียว ทั้งนี้หลายคนอยากรู้เรื่องของสมรรถนะ สิ่งที่จะบอกได้ดีที่สุดก็คือเรื่องของตัวเลขละกันเอาเป็นว่าอัตราเร่งของเขาเนี่ยจาก0ถึง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเขาใช้เวลาเพียง 0.8 วินาทีความเร็วสูงสุดที่ทำได้สามารถวิ่งได้เร็วถึง180กิโลเมตรต่อชั่วโมง วันนี้นะฮะก็เรียกว่าทริปพิชิตเขายายเที่ยงของ Tank 300 HEV นะครับ SUV Hybrid ขับเคลื่อน4ล้อนะฮะรุ่นใหม่นะฮะเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะฮะสนุกมากๆฮะ เรียกว่าวันนี้โอ้โห รถเขาลุยได้อะ ไปได้จริงๆนะฮะเรียกก็คือทำมาให้เห็นกันเลยเดี๋ยวหาว่าเอามาคุยเอามาโฆษณาเฮ้ย เรียก influ เรียกสื่อมาลองขับเลยเอาของจริงนี่แบบเมื่อกี้เป็นไง อย่างมันนะฮะโอ้โห เรามาสรุปกันอีกรอบนึงแล้วกันฮะเรียกว่าเมื่อสักครู่นี้ก็พิสูจน์กันให้เห็นเลยเส้นทางแบบออฟโรดนะครับ จะได้บอกได้ว่า SUV แบบคนเมืองพรีเมียมหรูหราฉันลุยได้จริงๆนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยแถมให้ออปชั่นมาเยอะมากๆฮะโหมดในการช่วยเหลือในการขับขี่ในการขับเคลื่อนอาวุธในเชิงออฟโรดทั้งหมดนะคะได้ใช้งานมีให้ใช้ทุกอย่างที่คุณอยากได้เป็นอุปกรณ์พื้นฐาน คันนี้มีติดตั้งมาให้ย้ำกันอีกครั้งราคารุ่น Ultra ครับ 1,799,000 บาทนะคะสำหรับ Great Wall Motor ราคาที่ทำออกมาขายในไทย แล้วก็ประเด็นอย่างที่บอกทำไมราคาแพงพูดไปแล้วเนาะเรารู้จักไปแล้วเป็นยังไงบ้างล่ะ ชอบกดไลค์นะกดแชร์ให้ทาง Grand Prix Online ด้วยสำหรับคลิปนี้นะคะขอขอบคุณทุกท่านนะ ที่รับชมและติดตาม เอาล่ะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ